Bedtime Story วันนี้เสนอเรื่อง ปุกปิกกับบ้านแสนอบอุ่น ในคืนฤดูหนาวที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ มีเจ้าหมาน้อยตัวหนึ่ง เดินต้วมเตี้ยมอยู่กลางถนนเงียบสงัด มันชื่อว่าปุกปิก ปุกปิกได้ยินเสียงเพลงดังมาจากไกลๆ ปุกปิกเดินตามเสียงเพลงมาถึงหน้าบ้านหลังหนึ่ง ไฟมืดสลัวสลัวๆเสียงเพลงดังขึ้นเรื่อยๆ ปุกปิกนั่งอยู่หน้าประตูบ้านที่ประตูเปิดแง้มไว้
นานะ ปิดประตูสิจ๊ะ หนาวจะตายอยู่แล้ว
แม่พูดกับนานะ
แม่ดูสิ หมาน้อยตัวนี้
และนั่นคือครั้งแรกที่ปุกปิกได้กลิ่นขอคำว่าบ้าน เช้าตรู่แสงแดดลอดหน้าต่างเข้ามา ปุกปิกนอนขดตัวอยู่บนผ้าห่มหนาวๆ แต่ดูอบอุ่นขึ้น เสียงประตูเปิด พ่อเดินลงบันไดมา
หมานี่มาจากไหนเนี่ย บ้านเราไม่ใช่ฟาร์มนะ
หนูขอเลี้ยงมันได้ไหมคะพ่อ มันหนาวมากเลยเมื่อคืน หนูว่ามันหลงทาง
เมื่อคืนนานะตื่นมาห่มผ้าให้มันด้วยนะคะ ลองให้โอกาสมันหน่อยสิ
แล้วใครจะดูแลมันล่ะ ใครจะเก็บอึมันล่ะ
หนูเอง หนูจะดูแลมันทุกวัน หนูจะอาบน้ำให้นะ จะพามันเดินเล่นทุกเช้าเลย
ปุกปิกลืมตา กระดิกหางช้าๆ แล้วยิ้มแบบหมาน้อยใสซื่อให้พ่อ
บางทีเจ้าหมาตัวนี้อาจจะเป็นของขวัญจากฤดูหนาวก็ได้นะ
คุณตาพูด คุณพ่อถอนหายใจก่อนจะพูดว่า
ก็ได้ แต่ถ้ามีอะไรเสียหาย เจ้าหมาตัวนี้ต้องรับผิดชอบนะ
ขอบคุณค่ะพ่อ ปุ๊กปิ๊ก นายได้อยู่ที่นี่แล้ว
ปุกปิกวิ่งวนรอบห้องนั่งเล่นอย่างดีใจ และนั่นคือเช้าวันใหม่ ที่บ้านหลังเล็กๆ เริ่มอบอุ่นขึ้น เพราะมีหมาน้อยเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว วันแรกของเจ้าหมาน้อยในบ้านใหม่ เริ่มต้นด้วยพลังเต็มเปี่ยม และความป่วนเต็มพิกัด
ปุ๊กปิ๊ก เอาถุงเท้าฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
นานาหัวเราะกลิ้งอยู่บนพื้น ขณะที่ปุกปิกหลบหลังโซฟา ปุกปิกกระโดดขึ้นเก้าอี้ ชนแก้วน้ำหก วิ่งตกใจไปในครัว
โอ้ยอ วันแรกก็สร้างเรื่องเลยนะ
คุณพ่อบ่น เสียงกระดิ่งประตูดังขึ้น คุณตากลับมาจากตลาด
เอ๊ะ ใครขุดหลุมกลางสวน
ปุกปิกนั่งในหลุมที่ตัวเองขุดดินเต็มหน้า แต่ยิ้มระรื่น
แม้จะป่วน แต่บ้านเราก็เหมือนจะสดใสขึ้นนะ
ก็ไม่เลวนัก ถ้ามันไม่ขุดดินจนผักฉันหายหมดน่ะนะ
และนั่นคือวันแรกของปุกปิกกับชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ปุกปิกวิ่งเล่นอยู่ในสวน ขณะที่นานากำลังรดน้ำต้นไม้
อย่าขุดนะปุ๊กกะปิ๊ก ตรงนั้นแม่ปลูกผักชีไว้
ปุกปิกได้ยินแล้วก็ยิ่งขุดด้วยขาหน้าอย่างเมามัน
นี่แน่ โทษฐานขุดดิน
นานาสาดน้ำเบาๆ ใส่ปุกปิก ทั้งคู่วิ่งไล่กันในสวนทันใดนั้น ปุกปิกหยุดขุด แล้วเจออะไรบางอย่าง
นั่นกล่องเหรอ
ทั้งคู่ช่วยกันปัดดินออก เจอกล่องไม้เก่าๆ มีรอยจารึกว่า ถึงเจ้าของสวนตัวจริง คุณตาเดินผ่านมาเห็นกล่อง
นั่นมันกล่องของตาตอนยังหนุ่ม
คุณตาเปิดกล่องมามีรูปถ่ายเก่าๆ จดหมาย และของเล่นไม้สมัยเด็ก
โอ้โห นี่มันรูปคุณยายตอนยังสาวเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ตากลบมันไว้ตอนคุณยายจากไป แล้วก็ลืมไปเลยว่าฝังไว้ตรงนี้
ปุกปิกนั่งเงียบๆข้างคุณตา มองหน้าด้วยตาใสๆ
บางทีแกไม่ได้แค่ขุดหลุมหรอกนะ แกขุดความทรงจำให้ตาต่างหากปุ๊กปิ๊ก
บางครั้งความทรงจำก็อยู่ไม่ไกล รอแค่ใครบางคนขุดมาเช้าอันสดใส วันนี้เป็นวันเกิดของคุณตา คุณแม่และนานากำลังเตรียมของอยู่ในครัว
อย่าให้หมาน้อยเห็นเค้กเด็ดขาดนะลูก เดี๋ยวมันจัดการก่อนถึงคุณตา
หนูซ่อนไว้แล้วค่ะ ปุ๊กปิ๊กไม่เห็นหรอก
แต่เขาลืมไปว่าความมุ่งมั่นของหมาเหนือกว่าความสูงของตู้เสมอ
สุขสันต์วันเกิดครับพ่อ
เค้กมาแล้วจ้า
แม่เปิดตู้จะหยิบเค้กแต่เหลือแต่จานเปล่า
เอ๊ะ เค้กหาย
จังหวะนั้น ปุกปิกโผล่มาจากหลังม่าน ปากเปื้อนครีมวิ่งหนี พร้อมคาบเค้กไปด้วย ทุกคนพูดพร้อมกันว่า ปุกปิก ทุกคนวิ่งไล่ปุกปิกสุดท้าย ปุกปิกปีนขึ้นโซฟา แล้วหย่อนกล่องของขวัญลงบนตักของคุณตา
เอ้า ของขวัญปีนี้ได้เร็วกว่าทุกปีเลยแฮะ
คุณตาหัวเราะ
แม้แต่เค้กก็เอาไปด้วยเลยนะเจ้านี่
อย่างน้อยมันก็แบ่งเค้กก่อนกิน เหลือรอยเลียไว้ให้เราดูด้วย ฮ่าฮ่า
บางครั้งของขวัญที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่สิ่งของห่อสวย แต่คือเสียงหัวเราะที่ทุกคนได้ร่วมกัน เช้าวันหยุดแดดสดใส ครอบครัวพากันไปเดินเล่นในตลาดเมืองเล็ก
นานะจูงปุ๊กกะปิ๊กดี ๆ นะ อย่าให้วิ่งไปไหนล่ะ
ค่ะ เราจะซื้อขนมหมาให้ด้วยใช่ไหมคะ
ปุกปิกเดินตามกลิ่นไส้กรอกย่างจากร้านใกล้ๆจู่ๆ ก็มีแมวเดินผ่านมา ปุกปิกเบิกตา ตื่นเต้น วิ่งกระชากสายจูงหลุด
ปุ๊กปิ๊ก เดี๋ยว
สายจูงหลุดจากมือนานะ ปุกปิกวิ่งไล่แมวออกไปทางซอกตึกหายวับไป
ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊ก กลับมาก่อน
นานาเสียงสั่น แม่กับพ่อหันมาอย่างตกใจ
เกิดอะไรขึ้นลูก
มันวิ่งหนีไปค่ะ หนู หนูทำหลุดมือ
ฝนเริ่มตกเบาๆ ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเทา พ่อเอาเสื้อคลุมคลุมตัวนานะ
เราต้องหามันให้เจอ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
ทุกคนช่วยกันเดินตามหาติดใบประกาศตามเสาไฟ ป้ายรถเมล์ บ้านที่อบอุ่นก็อาจจะรู้สึกหนาวได้ หากขาดใครสักคนไป เช้าวันใหม่ ท้องฟ้าเริ่มแจ่มใส แสงแดดอ่อนๆ ยามเช้า นานะและครอบครัวเดินถือใบประกาศ และช่วยกันเดินตามหาปุ๊กปิ๊ก
เราไปดูสวนสาธารณะอีกครั้งไหมลูก
ถ้ายังไม่เจอลองไปดูร้านดอกไม้เก่าตรงหัวมุมถนนสิ ตาเคยเห็นหมาจรชอบไปหลบฝน
หน้าร้านดอกไม้เก่า หน้าต่างแตกร้าว ประตูแง้มไว้เล็กน้อย นานะค่อยๆเปิดประตูออก
ปุ๊กปิ๊ก
ปุกปิกนอนขดตัวอยู่ในตะกร้าดอกไม้เก่า ขนเปียก มอมแมม
ปุกกะปิ๊กนายอยู่ที่นี่จริงๆ
ปุกปิกค่อยๆลืมตา พอเห็นนะนะ ปุกปิกรีบลุกขึ้น พุ่งใส่นะนะ ทั้งคู่กอดกันกลิ้งอยู่บนพื้น
ขอบคุณฟ้า ขอบคุณที่ปุ๊กปิ๊กของเรากลับมา
หมดห่วงแล้วล่ะ กลับบ้านกันเถอะนะ
เพราะความรักจะพาเรากลับมาหากันเสมอ ไม่ว่าหลงทางไปไกลแค่ไหนก็ตาม รถครอบครัวค่อยๆ แล่นกลับมาถึงหน้าบ้าน ปุกปิกนอนอยู่บนตักนานะ หลับตาพริ้ม ขนยังมอมแมมนิดๆ พ่อจอดรถแล้วหันมายิ้ม แล้วบอกขอเป็นคนอุ้มปุกปิกเอง
นี่สินะคนที่บอกว่าไม่อยากเลี้ยง
ขอโทษนะ ที่เคยคิดว่าแกเป็นแค่หมา
ปุกปิกลืมตาขึ้นเล็กน้อย แลบลิ้นแตะคางพ่อเบาๆ
พ่อโดนปุกกะปิ๊กปลดล็อกหัวใจแล้ว
บางทีการได้รักใครสักคน โดยไม่มีเหตุผล นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าครอบครัว ในค่ำคืนอันเงียบสงบ ลมหนาวพัดใบไม้ไหวเบาๆ นอกหน้าต่าง ภายในบ้าน ห้องนั่งเล่นมีแสงไฟสีอุ่นๆ เปิดอยู่ทุกคนนั่งล้อมวงอยู่บนพรม มีผ้าห่มผืนใหญ่ พิงฮีเตอร์เล็กๆ
ถึงบ้านหลังนี้จะไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่เราก็มีทุกอย่างครบแล้วละ
หนูเคยคิดว่าปุกกะปิ๊กเป็นแค่หมาน้อยหลงทาง แต่สุดท้ายเขากลายเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังในใจของทุกคน
และนี่แหละ คือบ้านแสนอบอุ่น บ้านของเรา ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อยากฟังนิทานแนวไหน แนะนำเข้ามากันได้เลยนะครับ